อ้าย
ดีมันนี่แหละ
มองไม่เห็นอยู่ข้างหลังสุดนู่นน่ะ
ไอ้คนหมวกแวบๆ
อันนั้นไข่มุกเต้นอยู่ข้างหลัง เออไข่มุก
ไม่มองกล้องอะไรแอนเลยอะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ นี่ค่ะนี่ของไข่มุกเต้นนะ เด็กปสองค่ะนี่ นี่เลย ดูนางเต้น
ไม่ได้
มองไม่เห็นนางนางอยู่ข้างหลังสุดเลย
แหวกเหมือนกันน่ะ นี่มีแก้มเยอะกว่าคนคนหนึ่งแก้มเยอะกว่า คนโน้นน่ะมันคล้ายๆทา คนเนี้ยเหมือนอีใบ โอโต้มันอยู่หลังก็เลยอ่ะ
มองไม่เห็นนะตัวเล็กของเขา
มันอยู่หลังก็เลยอ่ะ ก็รู้ไม่เห็นเลยตรงนี้ ของใครไว้คนใส่แสก
ไม่เห็นน้องไข่มุกเลยนะ
ที่คนผูกโบแล้วลูกลูกใครอะน่ะ
นี่เห็นนิดเดียวเองค่ะดูเลย
คนปล่อยผมมันน่ะ ไม่รู้ เออนั่นเป็นพระเด็กเลยน่ะ ลูกลูกหลานหลานไอ้ลูก ลูกแม่ยายมันแม่ลูกแม่ยายเอง ลูกแม่ยายเอง
อีกนึงอีกนึงมองมองไม่เห็นน้องไข่มุกเลย
มันรุ่นเดียวกันน่ะ
ไม่เป็นไร
อ้วนเห็นเปล่าอ้วนก็เต้นเก่ง
ได้เห็นนิดเดียว
ไม่ใช่แล้ว
เออ
มันมันรุ่นเรามันรุ่นเดียวกันเลย
ใส่ชุดใส่ชุดน่ารักดีเหมือนกันนะเนาะแบบนี้
แต่น่ารักครับ
ฮะ คู่แฝดน่ารักอ่ะ
ดูออโต้มันเต้นไม่แคร์ใครเลย
อ้าวชอบ
ชอบเลยมันไม่เห็นเลยอ่ะ
ด้วย โอ้ยแอนมันถ่ายอยู่นะ
ได้อีกได้อีก มันอยู่หลังจ้ะ
มันไม่มอง
มองไม่เห็นลูกนะลูกอยู่มุมนู้นเลยค่ะน้องไข่มุกอยู่มุมนู้น
มองกล้องกูดิ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ค้างไว้ท่าจบค้างไว้ก่อนอ่ะค้างถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวค้างท่าจบก่อนท่าจบค้างยังไงจบยังไงเมื่อกี้เนี้ยอ่ะค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงอ่า อ่ะโอเคค่ะ อ่ะเชิญครูครูออยค่ะ
ดูเลยค่ะอยู่ข้างหลังสุดเขาเลย
เอาอุ้มไปเลยค่ะแล้วขึ้นเวทีไปด้วย
ตัวนางใหญ่แล้วอยู่ข้างหลังนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวครูประจำชั้นอุ้มขนมแล้วขึ้นเวทีไปเลยนะคะ
ดูเลยค่ะ
ด้านหน้ามาค่ะด้านหน้ามาขยับมาค่ะขยับมาด้านหน้านิดนึงลูกอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงอ่า อ่าชิดเข้าแถวเรียงหนึ่งเลยลูกขยับเดินเดินขึ้นมาลูก
นี่เลยค่ะ น้องไข่มุก
สองแถวสองแถวอ่ะเหยียบขึ้นมาที่ลูกตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ น้องน้องตัวนี้
ดูหน้า
น้องอ่าอ่ะน้องเก้าอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาจเลยว่าไอ้
มี มีการ มีการ มีการบ่นเพื่อนด้วยนะ นี่เลยค่ะ
อ่าตอนนี้ยังไม่ได้อนุญาตให้นักเรียนซื้อขนมใดๆนะคะยังให้นักเรียนนั่งอยู่ตรงที่เดิมนะคะตอนนี้รู้สึกว่าเดินขึ้นไปอยู่ในร้านค้าเต็มเลย
ชุดใหม่ยังไงจันตะคอตัวเนี้ย ไปไหนก็จันตะคอทั้งนั้นแหละ เปลี่ยนชุดหรือยัง ชุดเก่า
ไม่ใช่เวลาที่นักเรียนจะต้องมานั่งกินนะคะตอนนี้เป็นเวลาที่เขาทำกิจกรรมกันเนาะ
ซื้อใหม่ ใส่ได้สองปีเองสี่ร้อย
คือใครอะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ
ทำไมต้องไปนั่งตรงนั้นนะคะคุณโอ
เสร็จแล้วจ้า